ครับผมพี่น้องครับ สวัสดีครับ ทุกๆ ท่านกำลังอยู่กับบ่าวมีในช่องอีสานบ้านข่อยเองพี่น้องผม ครับผมพี่น้องครับ ตื่นสวยแน่ แต่ว่า มาเบิ่งว่ามื้อวานบ่าวมีเสี่ยงเห็ดไว้อยู่จักหน่อยอยู่ดอกในบริเวณนี้ มาเบิ่งว่าเฮาสิได้บ่ได้ คือจั่งใดเนาะพี่น้องเนาะ บ่าวมีเสี่ยงไว้ให้ได้ดอกใหญ่ดอกบานน่ะนะพี่น้อง เอา เฮามาลุ้นกัน ส่วนตัวบ่าวมีว่าสิยังอยู่ ยังบ่ยังมาเบิ่งกันเด้อพี่น้องเด้อ อย่าฟ้าวเปิดฟ้าวใน ฟ้าวเปิดฟ้าวอิ่มกันเนาะพี่น้อง ลุยกันไปพี่น้องผม อู้ย เป็นตาออนซอนบ่พี่น้อง เป็นตาออนซอนบ่พี่น้อง สุดยอด สุดยอดเลยเนาะพี่น้องเนาะ สุดยอดไปเลยเชียวแหละพี่น้องผม เห็ดครับ นี่พี่น้องผม นี่ นี่ นั่น พี่น้อง เบิ่ง ปอกแปก นั่นพี่น้อง นั่น <laughs> อู้หู สุดยอดพี่น้องผม สุดยอด สุดยอด สุดยอดเลย เอา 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 เบิ่ง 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 ปอกแปกยาก เหลียวเบิ่งจั่งซี้ก็เห็นเนาะพี่น้องเนาะ เหลียวเบิ่งจั่งซี้ก็เห็น พู้น เป็นดอกหนึ่ง เห็ดไข่ขาว เห็ดไข่ขาวพี่น้อง ที่มีนะ เห็ดไข่ขาวเนาะพี่น้องเนาะ บ่ซ่า บ่ซ่า บ่ยอมซ่ายอมเผลออีกแล้วพี่น้อง เป็นจั่งใดพี่น้อง โอ้ย แหว่งแตกซ้ำ เดี๋ยว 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 ดอกนี้พี่น้อง นี่ละคันเฮาจ่งไว้พี่น้อง แต่ว่าดินแข็งแข็งเย็นนี่ ดินแข็งครับ ขี้ดิน ย้อนเห็ดเกิด นี่พี่น้อง นี่อีก มันเปิดมันนายบ่ได้เด้พี่น้อง ของดีๆ แนวนี้เนาะพี่น้องเนาะ ของดีๆ แนวนี้ มันสิเปิดสินายได้จั่งใดพี่น้องผม ดอกนี้จ่งไว้อยู่บ่นี่ เอ้า บ่จ่งละ มันได้หมู่มันแล้วพี่น้อง ได้หมู่แล้วเนาะพี่น้องเนาะ สิเสี่ยงไว้อีกก็จักจั่งใด บักเอฟนี่บาด บักเอฟ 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 โอ้ พี่น้อง ไป สมใจแล้วพี่น้องบ่ สมใจครับพี่ โอ้ นี่ นี่ นี่พี่น้อง นี่ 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 เอา เพิ่นว่าเห็ดไตเบี้ยว่าซั่น หอมสิเอา คุณยายว่าเห็ดไตเบี้ย มันแล้งแล้วพี่น้องผม สิให้หาได้ง่ายคือจั่งบ่แล้งก็บ่แม่นแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ไป เข้าสู่หม่องเก่าเฮาพี่น้อง มีบ่ล่ะพี่น้องทางนี้ โอ้ย พี่น้อง พี่ มาเบิ่ง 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 เดี๋ยวเบิ่งนี่ก่อน พี่น้อง บักใหญ่ บักใหญ่พี่น้อง ดินแห้ง ดินแล้งหลาย แห้งอีหลียโสนี่ ขายาว คันฟังทางนี่เกิดสิขายาวๆ เนาะพี่น้องเนาะ สิขายาวๆ ซึ่งสวยงามตามท้องเรื่องเป็นอย่างยิ่งพี่น้อง โกน อิหยังมากัดเนี่ย บ่สิแม่นขี้ไก่กือล่ะพี่น้อง ฮอยถืกกัดเนี่ย คิดว่าเนาะพี่น้องเนาะ คิดว่า โอ้ โอ้ พี้อีกดอกหนึ่งพี่น้อง โอ้ย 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 เฮ้ย มันสิโผล่ขึ้นอีกบ่เนาะ นับว่าน่าสนใจพี่น้อง นับว่าน่าสนใจ ดอกบักใหญ่พี่น้องผม ดอกบักใหญ่ เอา เฮาก็บ่ได้เข้ามาเก็บสองมื้อแล้วเนาะพี่น้องเนาะ อันมื้อนี้มื้อที่สามก็ขออนุญาตบาดคำซะดอกพี่น้อง นอนดึกแน่ ร้านบ่ทันได้เปิด ตื่นดึกลุกเช้า แต่ว่ามื้อนี้เช้าได้ตี 5 ครึ่งแล้วพี่น้อง นี่ล่ะตี 5 ครึ่ง แจ้งจ่างป่างอยู่ พุ้นน่ะ ตี 5 ครึ่งเด้นี่ โพดคักบ่พี่น้อง ความแห้งความแล้ง ขี้ฝ้าบ่มีจักก้อน ขี้ฝ้าบ่มีจักก้อนเด้อครับเด้อ โอ้ นี่ขี้ไก่เดือนจอมันพี่น้อง เห็นขี้ไก่เดือนบ่ นี่ นั่น มันก็มาขายาวเลยล่ะอยู่นี่ บ่แม่นเห็ดปวกขายาวเด้ อ๋อ พี่น้อง มาแล้ว จับยามใดบายยามใดดีใจยามนั้นเนาะพี่น้องเนาะ ก็บ่จักสิว่าจั่งใด สิได้หัวฮีฮ่าฮีฮ่าก็บ่แม่นพี่น้องผม แต่ว่าเดี๋ยวเฮาก็จั่งย่างเลาะเบิ่งอีก บัดเทื่อมันเกิด คันเกิดก็สิได้ปกไว้ล่ะพี่น้อง เพราะว่าหยัง เพราะว่าให้มันดอกส่ำนี้ตลอดไป เฮาจั่งสิพอเก็บพี่น้องผม จูมก็จูมใหญ่ คันเอาดอกใส่ล่ะ ดอกน้อยอยู่หั่นไปใส่ล่ะ โอ้ พี่น้อง มันบ่ธรรมดาตัวนี้ ได้สองเฮียนพี่น้องผม ได้สองเฮียนนี่ คันเฮาเอาดอกน้อยพัน นี่ บ่าวมีว่ามันน้อยโพด ว่างหั้นว่าสิปกไว้จั่งซี้นะ ความหมายคืออยากปกไว้จั่งซี้ นี่ บาดเฮาก็จั่งมาเอา ซึ่งมันก็บ่ได้แล้วล่ะพี่น้อง ซึ่งมันก็บ่ได้แล้วล่ะ เฮาก็เอา เพราะว่าได้หมู่มันแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ได้หมู่มันแล้ว ไป เดี๋ยวมีดอกใดที่โผล่ขึ้นหน่อยๆ เพราะว่าคันมีบ่าวมีสิเก็บไว้ พี่น้อง แม่นดีนี่ บ่าวมีว่าแม่นดีนี่ ถ้าเบิ่งเด้อ เอา เอา โอ้ แม่นอีหลีพี่น้องผม แม่นอีหลี นี่ สายตาพญาเหยี่ยวแบบบ่าวมีเนาะพี่น้องเนาะ นี่ห้อมแทงดินขึ้นมาเด้อพี่น้องเด้อ ห้อมแทงดินขึ้นมา <laughs> โปกไว้ โปกไว้ ห้อมแทงดินขึ้นมา ตาพญาเหยี่ยวคักบ่พี่น้อง นี่ คันสิเอาก็เอาได้ เอาบ่ได้ปกไว้พี่น้อง ปกไว้ ปกไว้ นี่เนาะพี่น้องเนาะ เอา ถ้าเบิ่งกัน <laughs> บ่าวมีว่า นี่เด้ นี่เด้ เอา อ้าย ขวบไปก่อนพี่น้อง ขวบไปก่อน ขวบไปก่อน บ่มี ขอบคุณทุกไลค์ทุกซับทุกการติดตามเหมือนเดิมคือเก่าพี่น้องผม จากหัวใจทีมงานอีสานบ้านข่อยเองครับพี่น้องเนาะ ผิดพลาดประการใด คำเว้าคำจา กิริยาท่าทางที่บ่สุภาพที่ออกไป บ่าวมีขอโทษอภัย พ้อกันกับเก็บเห็ดนี่ล่ะพี่น้องผม มันตื่นขึ้นมา มันอยู่ไกลอยู่ใดก็อย่าว่ากันเด้อพี่น้องเด้อ ไปหม่องอื่นไปไกลๆบ่ได้ปานนี้เด้อพี่น้อง ไปเข้าป่าหลังโรงพักก็บ่ได้ปานนี้ เข้าป่าบ้านเจ้าของบ่ได้หลายปานนี้ อันนี้มันสุดยอดแล้ว ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ของมันเกิดอยู่ไกลเนาะพี่น้องเนาะ